ครับผมช่วงนี้เรากลับมาพบกับช่วงคำตอบคำถามจากแฟนคลับนะครับ ซึ่งเราก็มีแป้งกันครบทุกคนแล้วนะตอนนี้ มีหมออ๋อไม่มีครับผมพร้อมแล้วนะครับ music มาครับ
ครับ
โยนใครเป็นเจ้าของเต็มที่รักกันที่คนโสดที่ใจดีดีมีหรือเปล่า ใจ
ไม่ให้
ใครกับใครเก็บไว้
ไม่ให้
ไม่เคยได้ใช้กัน
นั่นไง นั่นไง คุณเต คุณมีแป้งหรือเปล่ากระป๋องแป้ง
มี
ไม่ต้องมาแอป คุณเป็น คนที่ต้องตอบคำถามครับ
ใช่ครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดู VTR คำถามกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ เป็นแฟนคลับพี่ณัฐ ศักดาทรนะคะ
ยิ่งคุยกับเธอยิ่งเหงา ใจยิ่งเหงาเมื่อฉันฟังเธอ
พอดีวันนี้มีคำถามว่าพี่ณัฐชอบออกกำลังกายด้วยกีฬาอะไรระหว่างว่ายน้ำกับวิ่งมาราธอนคะ
บรรยายออกมา
แล้วเป็นคำถามจากพี่ณัฐ ศักดาทรนะครับผมทวนคำถามอีกนิดนึงนะฮะ คุณณัฐ ศักดาทรนะครับชอบออกกำลังกายด้วยกีฬาอะไรนะครับผมระหว่าง 1 ครับว่ายน้ำ2วิ่งมาราธอน
ง่ายมากครับผมขอตอบว่า <laughs> วิ่งมาราธอนครับ
เป็นคำตอบที่
ไปดู VTR
เฮ้ย
สวัสดีครับ ผมณัฐ ศักดาทรนะครับ ที่มีคนถามเข้ามานะครับว่าผมชอบกีฬาอะไรมากที่สุดนะครับ ระหว่างวิ่งมาราธอนกับว่ายน้ำนะครับ ขอเฉลยเลยว่า วิ่งมาราธอนนั่นเองครับ เพราะว่าเป็นกีฬาที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราได้แข่งกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาอะไรครับ เราไม่ได้ไปพยายามแข่งกับใคร แล้วก็มันเป็นการแบบ ตื่นเช้ามากๆในแต่ละวัน <laughs> ตื่นเช้ามากจริงตี 5 6 โมงเช้าอะไรเงี้ยเพื่อทำสิ่งดีๆให้กับชีวิตตัวเองครับ ก็เลยติดใจตอนนี้ก็วิ่งมาประมาณ15-16 งานแล้วครับ
ครับผมก็แสดงความยินดีด้วยนะครับผมกับคุณเต
แสดงความยินดีด้วยครับคุณเต ดีครับ
ครับ
ดีมากครับ
ก็ตอบถูกไปแล้วนะ
ใช่พี่ณัฐ ศักดาทรนะฮะก็บอกตรงว่าเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายมากดูจากหุ่นเขาได้นะครับ
ใช่
แล้วพี่ก็ชอบออกกำลังกายโดยการวิ่งมาราธอนนั่นเองเพราะดูจากตามไอจีเขาเนาะเขามีเป็นแก๊งไปวิ่งด้วยกัน
ใช่ใช่
เรียกว่าแก๊ง
M Boy
แก๊งเต่าเต่าน้อย
ใช่ใช่
เต่าน้อยเต่าน้อย
เต่าน้อยตอนนี้เปลี่ยน
เต่าน้อยเต่าน้อย
ตอนนี้เปลี่ยนชื่อนะครับเป็น HM Boy ใช่ไหม
มีแบบพี่ตูนบอดี้สแลมอะไรอีกด้วยใช่ไหม
พี่ตูนเขาเป็นคนคิดแก๊งเต่าน้อยนี่แหละใช่ผมเคยถามดูตอนนั้นอยู่ฟิตเนส
เพราะฉะนั้นนะครับผมสำหรับแฟนคลับนะฮะแล้วก็ทุกๆคนนะครับสามารถติดตามและเป็นกำลังใจให้พี่นัทนะครับโดยการดาวน์โหลดเพลงของพี่นัทนะครับผมกับเพลงยิ่งคุยยิ่งเหงานะครับผมได้ที่ดอกจัน 1231010 ครับ